มาพี่น้องมา เข้าป่าอีกแล้ว พาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้ว ไข่ตุ๊กแกพี่น้องจ๋า กำลังสิย่างผ่านแล้ว กำลังสิย่างผ่านพอดี ผมมาเปิดเห็นพอดีพี่น้อง เห็นบ่ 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 เห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้องพุ้นน่ะ บู๊ ที่สิกินให้เบิ่ง
ไข่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ
ไข่ใหญ่ ช่วงนี้ไข่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีไข่น้อยๆแล้ว มีแต่ไข่ใหญ่ๆ นี่มีแต่ไข่จังซี่เลยนี่
ปาด คือไข่ใหญ่
โอ้ย
เอามือออกดิล่ะ
นี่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  เดี๋ยวให้เบิ่งเลยนี่ นี่ โอ้ย นี่นี่ไข่ใหญ่แฮง ช่วงนี้ไข่ใหญ่พี่น้องจ๋า มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เก็บแบบม่วนๆเลย เก็บ อู้
เอ้า
อุ้ย
เสียบ
เสียบ อู้ อุ้ย อุ้ย ตาซ้อน โอ้ ไข่บักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย อุ้ย
เอ้า ขาด
ขาด <laughs> ขาดเคิ่ง อุ้ย ขาดเคิ่งพี่น้องเอ้ย ว้า <laughs> อยู่นี่ก็มีพี่น้อง อุ้ย อุ้มเดียวมีแต่ไข่ใหญ่ๆ ป๊าด อีเถอะอีหัวอีแม่ข่อยพี่น้อง ช่วงนี้บอกได้เลยว่ามีแต่ไข่ใหญ่ๆพี่น้องจ๋า ผู้ใดมาช่วงนี้เด้อ อยู่เขากระโดงคือเก่านะจ๊ะพี่น้องจ๋า เขากระโดงเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือว่าไข่มันจะใหญ่ขึ้น จากแต่กี้มันจะเป็นแบบเป็นเชื้อน้อยๆ แต่ว่าช่วงนี้ไข่ใหญ่ขึ้นพี่น้องจ๋า แล้วคนก็บ่ค่อยสิว่าอันมาหลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่เบิ่งผลงาน ผลงานสาวโอที่หามาได้พี่น้องจ๋า เห็นบ่ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ อู้ เห็นบ่หล่น เห็นบ่ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เนี่ยมันจะมีไข่จังซี่เลยพี่น้องจ๋า ไข่ใหญ่มาก เก็บม่วนพร้อมพี่น้องจ๋า หัวมันแตกตุปูติปิ เห็นบ่ โอ้ย อยากให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อันนี้คือผลงานสาวโอพี่น้องจ๋า มีแต่ไข่ใหญ่ๆ อู้ พุ่นน่ะ เห็นพุ่นน่ะ ออนซอนแฮงพี่น้อง อุ้ย ม่วน ไป เฮาเดี๋ยวไปเก็บต่อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไปเก็บต่อ อ่ะ ไว้ส่ำนี้พี่น้องจ๋า กดไลค์กดแชร์คือเก่าพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย